สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เปรี้ยวจะมาทำคลิปต่อจากคลิปที่แล้ว คือคลิปที่ยาวนานมาแล้วนะคะ <laughs> นั่นก็คือคลิป 17 ข้อรู้จักประเทศนอร์เวย์มากขึ้น แต่วันนี้เปรี้ยวเอามาฝากทุกคน 10 ข้อนะคะ คือได้มีโอกาสที่จะศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะที่ทุกคนจะได้รู้จักประเทศนอร์เวย์มากขึ้น วันนี้ <laughs> ไม่สบายค่ะ เป็นหวัดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วแหละ แต่มันไม่หายสักทีคัดจมูกอยู่นั่นแหละ คือเราก็ กินยาไม่ได้ด้วยเนาะ มันก็เลยหายยากนิดนึง เสียงก็จะติดติดขัดขัดขึ้นจมูกนิดๆนะคะ <laughs> ยังไงเรามาเริ่มกันเลยนะ เรามาต่อกันที่ข้อ 18 เลยนะคะ ประเทศนอร์เวย์ใช้สกุลเงินชื่อว่า Norsk Krone นั่นก็คือ NOK นะคะ ข้อ 19 ประเทศนอร์เวย์มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิงนะคะ ชื่อว่าอันนาซูนบัก ข้อ 20 นะคะ เพลงชาติของประเทศนอร์เวย์ชื่อว่า Ja, vi elsker dette landet เราจะได้ยินบ่อยๆ ใน เดือนพฤษภาคมวันที่ 17 นั่นเองนะคะ เป็นวันชาตินอร์เวย์นะ ข้อ 21 ประเทศนอร์เวย์ติดเขตชายแดน 3 ประเทศด้วยกันนะคะ ทิศตะวันออก Øst ติดกับประเทศสวีเดน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ Nordøst จะติดกับ ฟินแลนด์แล้วก็รัสเซียนะคะ ข้อ 22 ประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศระบบประชาธิปไตยและ ระบบรัฐธรรมนูญนะคะ โดยมีการเลือกตั้ง 4 ปี 1 ครั้งนะคะ ข้อ 23 นะคะ ประเทศนอร์เวย์ถือว่าเป็นประเทศที่มีความสมบูรณ์ และมีความมั่งคั่งในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 น้ำมัน 2 แร่ธาตุ 3 แก๊ส 4 <coughs> อาหารทะเล 5 ก็จะเป็น อะไรนะ แหล่งน้ำจืด 6 ก็จะเป็น ไม้ 7 ก็จะเป็น พลังงานน้ำนะคะ 24 นะคะสวาลบาร์กเป็นเกาะเกาะหนึ่งของประเทศนอร์เวย์ที่อยู่ อาร์กติกก็คือขั้วโลกเหนือนะคะข้อ 25 ประเทศแถบสแกนดิเนเวียจะมี 3 ประเทศด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ นอร์เวย์ เดนมาร์ก แล้วก็สวีเดนนะคะ สแกนดิเนเวียนี่คือจะหมายถึง ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และก็ภาษาสามประเทศเนี้ยค่ะ จะมีความคล้ายคลึงกันมากนะคะ ในเรื่องของ <coughs> สิ่งที่เปรี้ยวพูดมานั่นก็คือ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ภูมิศาสตร์ แล้วก็ภาษาเนี่ยค่ะ คือจะมีส่วนที่คล้ายคลึงกัน ก็คือจะสามารถที่จะเวลาพูดเลยค่ะ คือจะเข้าใจภาษาทั้งเดนมาร์กแล้วก็สวีเดนด้วยนะคะ ข้อ 26 นะคะ ประเทศนอร์เวย์ไม่ได้เป็นสมาชิกของ EU นั่นก็คือสหภาพยุโรปนะคะ จะมีทั้งหมด 27 ประเทศด้วยกันนะคะ EU ก็จะเป็นสหภาพเกี่ยวกับเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 27 นะ การศึกษาที่ประเทศนอร์เวย์จะเริ่มตั้งแต่ประถมจนถึงปริญญาตรีปริญญาเอกปริญญาโทเนี่ยค่ะ คือจะฟรีทั้งหมดนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่จะเสียค่าหนังสือเองทั้งหมด จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากรู้จักประเทศนอร์เวย์มากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้ายังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Ha det godt!